ครับ ดอยแม่สลองครับ วันนี้มีงานชาวเขาต่างๆ มีงานประเพณีครับ
สวัสดีจ้า วันนี้เราพาทุกท่านมาที่เทศกาลงานชิมชาดูซากุระบานและอาหารชนเผ่า วันนี้เราอยู่ที่ดอยแม่สลอง ไปดูจุดกางเต็นท์ที่เพิ่งเปิดใหม่กริบเลยอยู่ที่บนดอยแม่สลองเป็นที่ลับๆที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ แล้วปิดท้ายด้วยไร่พีบีวัลเลย์อยู่ที่แม่ข้าวต้ม บรรยากาศจะสวยจะดีแค่ไหนเรามาติดตามกันนะ
ไม่น่าจะเป็นต้นสนสายพันธุ์อื่นนะน่าจะเป็นต้นสน
ใช่แล้วลูก
วันนี้ปัดฝุ่นทางท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวที่ดอยแม่สลอง ก็อยู่เชียงรายนะคะปีนี้ก็จะเป็นปีอะไรนะ ต่อไปก็จะเป็นปี66นะคะ <laughs> เรามาดูกัน
ครับ ถึงแล้วครับ แม่สลอง นี่
ไปกันเลย
เช้าสายๆวันนี้ที่ดอยแม่สลองครับ ดูไร่ชา
จุดแรกที่เราไปพักก็คือร้านกาแฟภูเมฆตะวัน ร้านนี้บรรยากาศดีมากๆเลย แล้วก็ตกแต่งสไตล์จีนยูนาน มุมมอง 360 องศาวิวหลักล้านมากๆเลย จุดที่2ที่เราจะไปพักก็คือสุสานจอมพลต่วน จุดนั้นก็คือทางเข้ารีสอร์ทของคุ้มนายพล ถ้าฤดูที่มีซากุระบานจะสวยงามมากๆเลย ตรงนั้นจะเป็นจุดที่ดอกซากุระบานเยอะมาก ลองไปดูกันนะ
มาอีกแล้วครับดอยแม่สลอง ร้านนี้ครับ ร้านชากองพล 93 มาทุกปีครับแต่คนทางท่องเที่ยวมาทุกปีแล้วมาชิมทุกปีครับ
แวะมาหาพี่เขาตลอดเลย
ครับ
ร้านกองพล 93 ร้านนี้ก็จะเป็นร้านประจำของเราเลยนะคะ ร้านพี่เขาจะขายไวน์ขายบ๊วย แล้วก็มีให้ชิมชาฟรีด้วย พี่เขาน่ารักมากๆเลย นี่นะคะ ถ้าเรามาแม่สลองเราก็จะมาหาพี่เขาทุกครั้งเลยนะคะ
อุดหนุนแล้วนะคะ
<laughs> ตั้งแต่ตัวเล็กยังนิดเดียวตอนนี้จนหนุ่มแล้ว <laughs> นี่ค่ะ จุดข้างบนที่เห็นอยู่นี้ก็คือสุสานนายพลต่วนนะคะ เราไม่ได้ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ซากุระก็ยังไม่บานด้วย
ดอยแม่สลองครับ วันนี้มีงานชาวเขาต่างๆ มีงานประเพณีครับ มาดู
อันนี้ก็เก็บมาฝากนะคะ เป็นการแสดงของชาวเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการละเล่นของชาวเขา น้องวินเทจเขาอยากลองนั่งดูก็เลยลองเล่นสนุกมากเลย บรรยากาศภายในงานเขาก็จะประดับประดาไปด้วยโคมจีนสีแดงแบบสไตล์ยูนาน บรรยากาศดีมากๆเลย แล้วอากาศก็เย็นมากๆ แล้วสลับด้วยเสียงเพลงของการแสดง มันช่างได้บรรยากาศจริงๆเลย นี้ก็จะเป็นโซนอาหารชนเผ่ากับอาหารพื้นเมืองนะคะ มีให้เลือกหลากหลายเมนูมากๆเลย
นี่เดี๋ยวอาหารกลางวันของเราจะเป็นอาหารเผานะครับ นี่สุกี้หม่าล่า น้องคนขายสวยด้วย
อายดูครับหน้าแดงอย่างเลยอาย
เออ อายอายอาย
เก็บมาฝากภูเสียดดาวเป็นจุดกางเต็นท์ใหม่กริบที่ซ่อนตัวอยู่ หลายคนอาจยังไม่รู้ เราจะพาไปดูกันนะ
วันนี้ปัดฝุ่นทางท่องเที่ยวครับ มาเสนอ ที่กางเต็นท์ใหม่ๆ ของที่ ดอยแม่สลอง ภูเสียดดาวจุดกางเต็นท์ครับ
ภูเสียดดาว
ตอนเช้ามีน้ำเต้าหู้ด้วย เข้ามาให้ถึงที่เลย ดูวิวครับดูวิวครับ
เขาบอกว่าวิวนี้จะถ้าอากาศเปิดจะเห็นดอยนางนอนเลยนะคะ360 องศาเลยเต็นท์นี้น่านอน
เราชอบมาที่คนเขาไม่มาครับ
<laughs>
เราจะมาหาเจาะ
แต่งที่ใหม่ๆ
สถานที่ ใหม่ๆที่เขาเพิ่งเปิดเงี้ย
ดีมากๆเลยแต่วันนี้ท้องฟ้าปิด ทั้งคืนน่าจะดาวสวยนะ
ที่มันจะเป็น เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นพระโลกพระธาตุไอ้
เนี่ยที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นจะเป็นดอยช้างนะคะ
ค่อยสนหรือย่า ลอยมังกรเนี่ยต่อมาต่อตรงนี้
อ๋อนี่ดอยมังกรใช่ไหมคะ สำหรับราคาเต็นท์เท่าไหร่
ถ้าเต็งละ300นะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้ามากางเอง
คนละ100ฮะ
หัวละ100มีตอนเช้ามีอะไรนะ
น้ำเต้าหู้นะฮะ
โอเค
น้ำเต้าหู้
<laughs> ก็ฝากที่นี่ด้วยนะคะภูเสียดดาวแม่สลอง
ใช่ครับ
จะลงเบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับ
เดี๋ยวจะลงห้องคอมเมนต์ไว้ให้นะคะบ๊ายบาย
ได้ครับ
สำหรับที่นี่เราว่ามันบรรยากาศดีมากๆเลย เราเห็นมุมมอง 360 องศาเลย สำหรับคนที่ชอบกางเต็นท์นะ เราว่าที่นี่ก็น่าจะมาอีกที่นึงนะ
ดอยแม่สลองครับ
อันนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่ง
นี่ร้านขนมเปี๊ยะ
ตรงนี้จะเป็นขนมเปี๊ยะ100ปีดอยแม่สลอง โอ้ชิวๆวิวสวยด้วย <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน
ร้านขนมเปี๊ยะโฮมเมดแห่งดอยแม่สลอง ร้านเนี้ยเป็นร้านขนมเปี๊ยะสูตรดั้งเดิมกว่า100ปี ซึ่งส่งต่อรุ่นสู่รุ่น แล้วก็มีหลากหลายไส้หลากหลายรสชาติ บรรยากาศทางร้านก็แต่งอย่างสวยงาม กลิ่นขนมเปี๊ยะนี่ลอยฟุ้งมาแต่ไกลเลย เขาจะอบสดกันถึงหน้าบ้านเลย แต่ขอบอกเลยว่าร้านเนี้ยต้องจองล่วงหน้ากันเลยนะ เพราะว่าของเขาอร่อยมากๆและขายดีมากๆเลย ดีนะที่เราได้มา1กล่อง
อืม อือหืออร่อยจริงครับ ขนมจีบ
เฮ้ยนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะดอยแม่สลอง120 บาทกล่อง
100
ออเดอร์เต็มนะตอนนี้ขอเข้ามา
<laughs> ออกเข้ามา โอเคขนมเปี๊ยะ100ปีชนะ ไร่พีบีวัลเล่นะคะ ที่เชียงรายอยู่ที่แม่ข้าวต้มนะคะเรามันจะเป็นยังไงทางจะสวยแค่ไหนมาดูกันนะคะ
ที่นี่ไร่พีบีวัลเลย์เหมาะสำหรับคนที่รักธรรมชาติ บรรยากาศดีสุดๆไปเลย
นะคะจะเป็นร้านอาหารกาสลอง
เมื่อกี้โดนลุงเขาหลอก
ที่นี่ไร่พีบีวัลเลย์บรรยากาศดีมากๆเลย มีสวนดอกไม้ แล้วก็มีจุดถ่ายรูปเยอะมาก จุดเด่นของที่นี่ก็น่าจะเป็นสะพานไม้ไผ่ที่ทอดยาวไปถึงร้านอาหารกาสลอง แล้วก็เห็นว่าที่นี่มีที่พักร้านอาหาร ทุกอย่างพร้อมหมด แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆมากมาย สำหรับคนที่รักธรรมชาติ เราว่าน่าจะมาลองสัมผัสสักครั้งหนึ่งนะ เราว่าคุ้มอยู่นะ
พีบีบัลเล่
ใช่ ตรงสะพานไม้ไผ่นี่น่าจะเป็นจุดไฮไลท์ของเขาเลยนะคะ มีปลาด้วย สวยมากเลย ที่นี่ก็จะมีร้านอาหารร้านกาแฟเนาะ แล้วก็มีไร่ต่างๆอ่ะ บรรยากาศดีอยู่นะ มีปลาด้วย
หันกลับไปดูครับที่
ส่วนด้านบนน่ะจะเป็นลานกางเต็นท์ด้วยนะ
ไหนครับโอ้มีปลาด้วย
แล้วเขาก็มีกิจกรรมให้อาหารปลาด้วยนะ ตรงที่ช่องที่เดินผ่านมานะมันเป็นกระชังเลี้ยงปลาด้วย
จริงๆ
สวยนะเนี่ย ไม่เคยมาเลยปัดฝุ่นพาท่องเที่ยวครั้งนี้เพิ่งมาที่นี่นะคะ
เราอยู่กันกลางสะพานนานมากเลย บรรยากาศมันดีมากๆ
จะเป็นจุดร้านอาหารนะคะของที่นี่ ชื่อร้านอาหารกาสลองนะคะ กาแฟเป็นไงบ้างคะ
ยังไม่ได้ลองเลยครับลองมาลองครับ
กาแฟกับวิว <laughs>
อร่อยอยู่ครับ ตามมาครับ วันนี้ปิดคลิปที่ครับพีบีวัลเล่เชียงรายครับ
ร้านอาหารบรรยากาศดีๆนะคะ
ไว้พบกันใหม่ ที่ลึกๆลับๆจากปักฝุ่นทางท่องเที่ยวครับ
<laughs> ค่ะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย